โจทย์ท้าทายที่สุดของรัฐบาลเศรษฐา ทวีสิน ที่จะมัดใจประชาชน ให้ เลือกพรรคเพื่อไทยในอนาคตมันอยู่ที่เรื่องเศรษฐกิจครับและตอนนี้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่สุดที่เป็นกับดักและโจทย์ท้าทายของรัฐบาลครับ
ต้องบอกว่า 22 ปีของพรรคตระกูลไทยรักไทยเพื่อไทยเนี่ยสิ่งที่เป็น branding สำคัญความมุ่งหวังของประชาชนคือเป็นพรรคการเมืองที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญมีบุคลากรในการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลเศรษฐา ทวีสินก็เช่นกันฮะ
ครับ
คนมีคาดหวังว่าสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของชาวบ้านได้เพราะถ้าแก้กับดักแก้โจทย์นี้ได้ฮะคะแนนนิยมกลับมานะฮะ
ครับ คนเชื่อถือและศรัทธาในแบรนด์ของไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ดีครับแต่ตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยพี่วีเราเห็นชัดอัตราการขยายตัว
โอ้
ทางเศรษฐกิจและกำลังซื้อมันหดตัวรุนแรงมาก
นี่นอนครับวันนี้สภาพัฒน์เพิ่งแถลงเมื่อเช้านี้เอง
ครับ
เศรษฐกิจไตรมาส 4 พร้อมคาดการณ์เศรษฐกิจของปีนี้ด้วยว่าจะโตเท่าไหร่ปีที่ผ่านมาตัวเลขสุดท้ายแล้วเท่าไหร่ สุดท้ายออกมาแล้วครับแถลงวันนี้ quarter 4 GDP ของไตรมาส
อยู่ที่
4 ขยายตัวแค่ 1.7% ฮะ
โห
จาก quarter 3 1.4 ถือว่า ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะแต่พอหักเรื่องปรับฤดูกาลอะไรแล้วแต่แล้วติดลบนะฮะ
ติดลบ 0.6 ครับ
แน่นอนครับไปดูไส้ในไปเอาดูไส้ในดูสิ
ดูไส้ในการบริโภคของเอกชนโอ้ยยังยืนพื้นพี่วี
ครับ
3 ไตรมาสอยู่ที่ระดับ 7 และถอยหดลงมาจาก 7.9 เหลือ 7.4 ครับ มาดูการอุปโภคของรัฐบาลกำลังซื้อของรัฐบาลหดหายเพราะใช้งบไม่ได้อันนี้ใช้พลางก่อนนะ
ครับ
ติดลบตั้งแต่ลบ6ลบ 4.3 ลบ 5 ลดลง
การใช้จ่ายภาครัฐลดลง
นะต่อมาการลงทุนของภาคเอกชนเราดูจากนี่ภาคเอกชนลงทุนก็หดตัวลงมาครับ
การลงทุนล่ะ พี่โอดูภาครัฐนะการลงทุนภาครัฐนะติดลบ 20% นะ
โอ้โหเห็นชัดเลยครับการส่งออกของเราที่เคยโดดเด่นระดับ
ครับ
7 7.5 ตอนนี้อยู่ที่ 1.1 และ 4.9% ในไตรมาสสุดท้าย
ต้องบอกว่าส่งออกเพิ่งมาดีขึ้นตอนปลายปีนะสิ่ง
นี่บริการพี่
ที่ช่วยนะทั้งหมดตามโครงสร้างนี้ก็คือ ท่องเที่ยวก็คือภาคบริการท่องเที่ยว
ภาคบริการครับ
ขึ้นเท่าไหร่
จากลบ 5.2 ใน quarter 3 เป็น
เป็นเท่าไหร่
2.5 ครับ
นี่ไงขึ้น
พุ่งขึ้นเกือบ2เท่าตัวครับ
ครับ
อันนี้คือตัวเลขสัญญาณการลงทุนหดการบริโภคหนี้ครัวเรือน ถล่มทลายนี่คือกับดักของประเทศไทย
ครับ
เขาบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศไทยปี 67 เนี่ยตอนนี้ อาจจะต้องปรับกันใหม่อีกละลอกหนึ่งนะ
เอานี่ล่าสุดเนี่ยสภาพัฒน์บอกตัวเลขของปี 67 มาแล้วก็คือ
เท่าไหร่นะ
จะขยายตัว 2.2 ถึง 3.2% อันนี้ มีช่วงหน่อยนะ ของปีที่แล้วออกมาจะเป็นทางการแล้วนะฮะ 1.9 ครับ
โต 1.9 ครับ
ใกล้เคียงกับกระทรวงคลังที่ประกาศก่อนหน้านี้ 1.8 ฮะ ตอนนั้นจำได้ไหมฮะที่บอกมีเรื่องของเอกสารลับหลุดออกก่อนอ่ะ 1.8 เพื่อจะบอกว่าเศรษฐกิจปีแล้วไม่ดี ต้องออกดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะตอนนี้2หน่วยงานสภาพัฒน์กับคลังเนี่ยใกล้เคียงกันแล้ว
1.8 กับ 1.9 โอ้ไม่เหนียมอายกันแล้ว
ไม่เหี่ยวอายกันแล้ว
บอกว่าเศรษฐกิจไทยติดกับดักครับแล้วกับดักของประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนล่ะครับมาดูนี่นะครับ กับดักหนึ่งคืออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจอันนี้รัฐบาลพยายามอธิบายกับประชาชนและนักวิจารณ์อยู่ว่าตกลง GDP เราคือกับดักหรือไม่
ครับ
ดูนะ ปีตั้งแต่ปี 2553 ถึง 57 โตเฉลี่ยปีละ 3.9% ถ้าตั้งแต่ปี 2558 ถึงปี 2562 โตปีละ 3.4% แต่นับตั้งแต่เกิดโควิดติดลบไป 6.1 ครับ
ตอนปี 63
ปี 64 โต 1.6 ปี 65 โต 2.6 ไม่ทันครับ
และปี 6 อย่างที่บอกเมื่อกี้นะสภาพัฒน์ 1.9 กระทรวงการคลัง 1.8 แบงก์ชาติตอนนี้ยังยืน 2.4 อยู่กกลก็
พี่วี
2.5 ถึง 3
ดูปีนี้ กระทรวงการคลังบอกว่า 2.8 จะโตได้แบงก์ชาติบอกว่า 2.5 ถึง 3.0 กกร.องค์กรร่วมภาครัฐและเอกชน
กกล
3 สถาบัน 2.8 ถึง 3.3 ครับ
ซึ่งตัวเลขประมาณการนี้ยังไม่รวมนโยบายมาตรการดิจิตอลวอลเล็ตนะฮะ
นี่ GDP ที่เป็นกับดักกับดักต่อมาของประเทศไทยมันเป็นเรื่องอะไรครับ มันเป็นเรื่องของนี่ตัวแปรสำคัญคือการบริโภคประชาชนการลงทุนภาครัฐและการส่งออกเราติดกับดักจากอัตราการเติบโตอยู่แค่นี้ครับ
ครับ
พี่วีดูนะ การบริโภค 55% ของ GDP
ครับ
นะอันนี้การบริโภคภาครัฐ
ครับ
18% การลงทุนภาครัฐและเอกชนอยู่ที่ 13% การส่งออกเราอยู่ที่ 65% ครับ
แสดงว่าสัดส่วน การพึ่งพาต่างประเทศยังสูงอยู่นะ
65 ไง ต่อมา GDP ของประเทศไทยมันมีขนาดอยู่ทั้งหมด 18.6 ล้านล้านนะอันนี้ราคาตลาดดร.อัด พิสารวณิชนักวิชาการอิสระ ทำ summary ออกมาแล้วดูจุดอ่อนได้เลย ภาคการส่งออกมีสัดส่วนต่อ GDP มากที่สุด 65% เมื่อกี้เห็นไหม
นั่นไงสูงมากนะ
โครงสร้างสินค้าส่งออกไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ
โอ้
ไม่เปลี่ยนแปลงยังไง
ไอ้ นี่น่าวิตกมากฮะเพราะเราอย่างที่บอกเราผลิตสินค้าที่โลกไม่ต้องการไง
ใช่เขาบอกว่าโครงสร้างส่งออกของไทยเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงในอีก5 ปีข้างหน้านู่น
โอ้
และกลุ่มสินค้า
มันจะทันไหมพี่โอ
ที่จะค่อยๆหมดอนาคตมันอยู่ที่ไหนบ้างพี่วี มูลค่าความเสี่ยงของเรา1ล้านล้านบาทในทั้งหมดกลุ่มนี้ประกอบด้วยอะไร
นี่
รถยนต์ชิ้นส่วนสันดาป
ครับ
ตอนนี้ในปี 72 จะใช้รถไฟฟ้าหมายความ 5 ปีสันดาปจะหมดคุณค่า
ต้อง
และเราผลิตอยู่ทั้งหมดและส่งออกอยู่ทั้งหมด พี่วีดูนะต่อมาน้ำมันสำเร็จรูปดีเซลน้ำมันเตาน้ำมันเบนซินเมื่อความต้องการรถยนต์สันดาปลดลง
ครับ
ถามว่าน้ำมันเหล่านี้จะลดลงไหมก็ลดลงอีก
อันที่สาม
กลุ่มเมสพลาสติกไอ้นี่เราส่งออกหลายปีนะพี่วี
ครับ
อัตราการขยายตัวที่ผ่านมาสูงแต่ตอนนี้เจอปัญหาสิ่งแวดล้อมและ net zero พี่วี
โอ้
3ตัวเนี่ยมีมูลค่าทั้งหมดในกลุ่มนี้เท่าไหร่พี่วี
300,000 ล้านเนี่ย
ตัวเฉพาะเม็ดพลาสติกเห็นไหมล่ะครับ
นี่โครงสร้างที่ยังไม่แก้นะ
โครงสร้างที่เรายังไม่แก้เราติดกับดักครับปัญหาเชิงโครงสร้างอีก
ครับ
2-3 อย่าง
ครับ
หนึ่งสินค้าส่งออกของเราที่บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงใน10 ปีเนี่ยในขณะที่โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วเกินคาดและโลกเดินไปสู่ดิจิทัล geopolitics และความยั่งยืน
ต้องบอกว่าโลกในยุคใหม่เนี่ยเกี่ยวข้องกับดิจิทัลนะ AI เกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics
ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของ sustain ความยั่งยืนสินค้าต้องล้อเป็นสิ่งเหล่านี้ถามว่าโครงสร้างเหล่านี้ที่โลกกำลังที่จะเคลื่อนเนี่ยเราไปได้รวดเร็วหรือยัง
อันนี้
หรือว่าเริ่มไปแค่ไหน
นี่มีปัญหาต่อมาสินค้าไทยที่ส่งออก
ครับ
65% โลกต้องการเทคโนโลยีชั้นสูงแต่เราส่งออกฮาร์ดดิสก์เหมือนเดิม
ครับ
โลกเปลี่ยนไปแล้วต่อมาเราส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ปลายน้ำที่มีมูลค่าต่ำครับ ประเด็นต่อมาสินค้าที่เคยขายดีของไทยและเป็น Product Champion ข้าวยางมันสำปะหลังสิ่งทอ
สิ่งทอ โดนแย่งไปแล้ว
โดนแย่งตลาดไปหมดเลยครับตอนนี้หดตัวอย่างต่อเนื่องในรอบ5ปีแต่เรายังไม่ปรับโครงสร้างครับ
เอายกตัวอย่างส่วนแบ่งตลาดยานยนต์เมื่อก่อนแค่ปี6 6 61อ่ะ1% 1.1% พอปี66เหลือ 0.34% แล้ว
ประเด็นต่อมารัฐบาลนี้กำลังขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวแต่ภาคการท่องเที่ยวเชื่อไหม ยังขายเมืองหลักกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่
ครับ
กระบี่สมุยเช่นเดิม เมืองรองเราจะทำอย่างไรครับนี่คือโจทย์ใหญ่ในโครงสร้างมาอีกตัวหนึ่งอันนี้เรื่องใหญ่กระทบต่อทุกคน โครงสร้างภาคการเกษตรครับ คุณดูนะ5อันดับ Product Champion ของไทย ข้าวยางอ้อยมันสำปะหลังอาหารทะเลแช่แข็ง
ครับ
ทั้งหมดในสภาพปัจจุบัน มูลค่าการส่งออกลดลงต่อเนื่องจาก 2.5 ล้านล้านบาทเหลือแค่ 2.2 ล้านล้านครับ
ครับข้าวจากระดับที่แบบมูลค่าการตลาดอยู่ที่1 แสนล้านนะ
1.2 แสนล้านครับ
1.2 แสนล้านเนี่ยเหลือ 6.7 หมื่นล้านนะ
คุณดูนะ
ยางพาราจากปีละ 90,000 ถึง 1.2 แสนล้านบาทเนี่ยเหลือประมาณ 60,000 นะทุเรียนจาก 60,000
ทุเรียนเนี่ยเป็นกลายเป็น Product Champion แซงข้าวไปเรียบร้อยแล้ว
ทุเรียนเนี่ยจาก 60,000 ขึ้นทุเรียนแซงข้าวไปตั้งนานแล้วจาก 60,000 เป็น 150,000 แล้วนะมันสำปะหลังจากปีละ 20,000 เนี่ยเหลือ 15,000 ฮะ
เห็นไหมล่ะครับถ้าเราไม่ปรับโครงสร้าง
มีทุเรียนอย่างเดียวพี่โอ
เศรษฐกิจมันจะเผชิญปัญหาและเราเจออีกดอกหนึ่งโครงสร้างประชากรครับรอบที่แล้วเราบอกวิกฤตประชากรรอบนี้นะถ้าไม่แก้ไขเราเจออันตรายแน่นอน
ครับ ครับ
อัตราการเจริญพันธุ์ของไทยเนี่ย
นี่ไง
ลดลงจาก 1.62 เหลือ 1.16 ครับ
เขาคือเด็กเกิดน้อยฮะ
ตั้งแต่นู้นตั้งแต่ปี 64 น่ะ
ครับ
ถามว่าถึงตอนนี้เราปรับโครงสร้างหรือยัง นี่คือโจทย์ใหญ่ ของรัฐบาลเศรษฐา ทวีสินและ นายกรัฐมนตรีที่เป็นอดีตและปัจจุบันจะเข้าขึ้นมาช่วยขับเคลื่อนเป็น backup จะพาไทยพ้นกับดักอย่างไรครับ
นอกจากเศรษฐกิจไทยเราไม่โตไม่ growth แล้วเนี่ย เศรษฐกิจไทยยังเจอปัญหากับดักเรื่องของโครงสร้างที่เป็นโจทย์ใหญ่ให้กับทุกคนและรัฐบาลได้คิดนะครับเนชั่นอินไซต์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ